เมื่อรักมาถึงวันที่ต้องลา เมื่อรักมาถึงวันที่ต้องจากฉัน
ต่อให้คุณต้องสูญเสียค่ะ แต่ว่ามันยังมีเรื่องราวดีๆที่เก็บเอาไว้ในความทรงจำได้ เราก็สามารถให้กำลังใจตัวเองได้ด้วยคำว่าไม่เป็นไร
จริงๆฮะผมเห็นด้วยเนาะ
ที่มาของเพลงนี้เนี่ยมันมาจากเรื่องราวของใครหรือเปล่าคะ
อืม
ก็จริงๆแล้วเป็นประสบการณ์ร่วมของพวกเรานะครับ
ฟังเสียง ค่ะ
ทำไมทำเสียงทุ้มต่ำตามกันด้วยฮะ
มันก็ตาม feel ตาม feel ตาม feel
คือตอนนั้นเจนได้ไปหาหมอแม่
ครับ
หมอแม่บอกเจนว่าเจนกำลังมีเคราะห์
อ๋อ
เจนก็เลยร่วมกันแต่งเพลงนี้กับทารนเพื่อ
ไอ้บ้า
ครับ
แก้กรรมตนเองครับ
นี่ว่าเราจะได้อะไรจาก LIPTA ไหมวันเนี้ยฮะ
ผมว่าเราใช้สามคำนี้ครับ
ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เออเอา
นี่เจนขอฝาก3คำไว้สำหรับ
ค่ะ
ครับ
ทุกคนเพื่อนๆที่กำลังแบบ
กำลังมีเคราะห์อยู่
เศร้าโศกเรื่องความรัก
ค่ะ
ครับ
ว่าบอกเป็นอย่างค่ะ
ไม่ทำแทนด้วยอ่ะแทนช่วยหน่อยแทนช่วยเจ้หน่อยเออเออเออ
แล้วครับโอเค <laughs> เพลงนี้นั่งเขียนด้วยกันครับ
ค่ะ
เพลงนี้เราสตาร์ทจากการเขียนทำนองก่อน
อืม
สาระมาก
ไป สุดยอดเลย
เออ
ทำนองในห้องอัดแล้วเนี่ยเราก็มาเอ๊ะเรามาเขียนอะไรกันดีอะไรเงี้ยครับก็
ค่ะ อื
ครับ
ม
คิดกันไปคิดกันไปเรื่อยเนี่ย คาโตะก็ไปสะดุดคำหนึ่งว่าคำว่าไม่เป็นไร
อืม
บอกคำนี้เป็นคำที่แบบ เขาไปดูอะไรสักอย่างมาแล้วเขาบอกคำนี้น่าจะเอามาเขียน
อ
อะไรเงี้ยเราก็เลยพยายามร้อยเรียงเพลงนี้
ื ม ค่ะ
เพื่อให้มันได้คำนี้แล้วก็
อ๋อ
เลยไปคุยกันประสบการณ์ต่างๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายสุดมันก็คือว่าความรักเนี่ยมันไม่เจ็บหรอกตอนที่เลิกกันไปแล้วอ่ะมันเจ็บตอนที่รั้งกันอยู่ตอนที่มันยื้อกัน
เออ
อุ้ย
ตอนที่มันฝืนกันอยู่มัน
เออคำนี้มันจี๊ดนะ
โอ้ยเจ็บนิ้วก้อย
จริง
เจ็บด้วย
โทษทีโทษทีเมื่อเช้าประตูหนีบ
เออโห
มันเจ็บตอนล้างกันอยู่อะตอนที่
สุดยอดเลย ใช่ใช่
อ่า
แบบคาบลูกคาบดอกไม่รู้จะเอายังไง
ใช่แบบอะยังไงดีจะซ้ายจะขวาจะหน้าจะหลังจะ
ใช่
อืม
ตอนที่แบบว่าเราแบบ
ยังไงดี
โอเคช่างมันไม่เอาละ
อืม
อืม
เริ่มต้นชีวิตใหม่ตอนนี้แหละเป็นตอนที่หายแหละเมื่อเราแบบไม่ยึดติดไม่ถือว่าใครเป็นของเรา
อืม
อืม
เราอะไรยังไงเนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่ทำให้เราแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะหลุดพ้นจากความรู้สึกมาได้
อืม เหมือน
ปล่อยวางแล้ว
ปล่อยวางได้
อืม
ถูก
อืม
อืมโอ้ตายแล้วนี่เขาเอาธรรมะมาแต่งเป็นเพลงนะคะเนี่ย
อืม
เทียนเทียน
<laughs>
สามตัว
โอ้ยฉันขำอ่ะ
ชอบชอบ
เราได้ที่ไปที่มาของเพลงนี้แล้วนะฮะ แล้วถามหัวข้อพี่ๆดีกว่าฮะ ถ้าสมมติว่าแต่ละคนเนี่ยต้องเลิกคนที่เรารักนะครับเขากำลังจะเดินจากเรา
เออ อืม
อืม
ไป และเราสามารถพูดประโยคสุดท้ายได้3คำพี่คาโตะจะบอกอะไรฮะ
ค่ะ
อ่า
อุ๊บอิบว่าห้ามเป็นชื่อเพลงตัวเอง
เออบอกเป็นอย่างไม่เอานะแปลว่าไม่เป็นไรไม่เอานะ
ไม่เอานะ เออ
อิตากิดาริสมัส
อันนั้นเกินอันนั้นเกินอันนั้นเกิน
ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
อันนั้นเกินอันนั้นเกิน
ไม่ได้หรอ
ขอสามคำ
อันนั้นเกินอันนั้นเกิน
สาม
สามคำ
สามคำ
คำฮะสามคำ
ค่ะ
โชคดีนะ
โอ
โห
อุ้ย
้ ย
ย
ทำไมอะ
พระเอก
แย่งอีก
แทนคิดไว้เหรอแทนคิดไว้เหรอ
แย่งอีกว่ะ แย่งอีกว่ะ
เอาจะไปรู้หรอ
เออไม่ได้บอก
ไม่ได้เก็บยังไม่ได้จดไว้นี่
<laughs>
เออ โชคดีนะเขาดูเป็นแบบผู้ชายคิดบวกเนาะเออแบบน่ารักอ่ะ
เออ
ก็ไปต่างคนต่างก็มีชีวิตกันต่อไปจะเป็นแบบไหนก็เลือกเอาเอง
อบอุ่น เออ เออ
อืม
ปลดได้ปลดปล่อยได้ปล่อยวางได้โชคดีนะ
อืม
อืม
แทนค่ะ
พี่แดนครับ
ผมจริงคล้ายๆกันครับ
ค่ะ
เฮ้ย
ผมก็
กูต้องคิดใหม่ดิ
นี่ไงคล้ายๆกันแต่จะมีบิดนิดนึง
มีคำหนึ่ง
มีก๊อกสองมีก๊อกสอง
ดีๆนะ
อ๋อ
คือ
อันนี้ดู
อ่า
นี่เหมือนเดินไปตบหลัง
อ่า
ดีนะเขาเรียกว่าอยาก
ไม่ อัน นี้ร้ายกว่านะอันนี้ร้ายกว่านะ
อันนี้อยู่ที่น้ำเสียง
ในมุมพี่นะมันเหมือนยังมีเยื่อใย
เหมือนแบบยังมีความห่วงใยอยู่ดีๆนะเออ
ดีๆนะ คำนี้รู้ป่ะใครชอบพูดครูเจอาร์มพี่
ใครครับ
อ่
พัฒน์
อ๋อเหรอครับ
า
หญิงเมื่อไหร่ดีๆนะ
เหรอครับ
เออดีๆนะ
ดูแลนะ
คนนี้เขาอะไรเขาเคยมีชื่อเล่นของเขาอ่ะผู้สร้างฝันให้เด็กๆใช่ไหม
<laughs>
สร้างฝันให้เด็กๆ
ใช่ผมจำได้ผมจำได้คนเนี้ย
เออเรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่ง
ผู้ชายคนเนี้ย
เฮ้ยน่ารักนะพี่ชอบสองคำนี้โชคดีนะ
เออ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 
เออเออ
ดีๆนะ
อืม
มันก็ดูแบบว่าไม่ตัดซะทีเดียวดูยังมี
อืม
อืม
เยื่อใยแล้วก็
อืม
อืม
ดูแบบว่ายังมีความรู้สึกอะ
เออ
อืม
อยู่ที่น้ำ
อืม
จริงจริงจริง
เสียงถ้าเกิดสมมติว่าเดินเข้าไปแล้วแบบเฮ้ยดีๆนะอันนี้คือเป็นห่วง
อ่าฮะอ่าฮะ
เออ
แต่ได้แบบเฮ้ยดีๆนะ
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น
อันนี้คือ feel แบบว่า
จริง
อย่าพลาดนะโดนนะ
อ่า คือล้มไม่ได้ล้มปุ๊บมีเจ็บอ่ะเออ
ถูกต้อง อ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์คุณผู้ฟังบ้างเพราะว่าโดนโดนเท่านั้นเลยนะคะคลิกเพิ่มเติมได้ที่
อืม
Facebook Fanpage COOLfahrenheit พอสองหนุ่มพูดถึงเรื่องดีๆ มาแล้วมาแล้วผู้โชคดีที่แชร์คลิปเต้นโดนๆเอาไว้แล้วก็ได้รับบัตร4ใบอยู่กับเราแล้วคุณอ้อมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอ้อม
วันนี้อยู่กับพี่แทนพี่คาโตะ LIPTA ด้วยนะคะ
สวัสดีทุกคนครับ
เอโยมาเซโย
คุณอ้อมแชร์คลิปเพลงโถเอ้ยบาซูเอาไว้ ชอบเพลงนี้เป็นพิเศษหรือเปล่าหรือยังไง
อืม
อ๋อน่ารักนี่คือครูเจที่เต้นหรือว่าเพลงครับ อ๋อเพลงครับว่าชัดเจนด้วยนะ
เป็นเราเต้น
ชัดเจนมากชัดเจนมากใครเต้นเพลงนี้ฮะ
นี่แนนนิก
อ๋
อ๋
ไปแต่จะ
อ
อ
บอกว่าพรุ่งนี้เป็นต้นไปจะได้เห็นเหล่าศิลปินเต้นแล้วนะจ๊ะ
อ่า
ถ่ายเสร็จมาแล้วตั้งนานแล้วเน่
ใช่ เดี๋ยวไปรอดูเดี๋ยวไปรอดูถามคุณอ้อมดีกว่าอยากเห็นพี่แทนพี่คาโตะเต้นเพลงอะไรคะในคอนเสิร์ต
เพลงไหนเพลงไหนบริการดนะครับ
ได้ไหมได้ไหมหนุ่มๆได้ไหม
โตโตโตอยากเป็นแค่นี้เป็นแค่บอดี้การ์ดเหนื่อยเท่าไรยังทนได้
เฮ้ยเขาเป๊ะอ่ะ
เป๊ะมาก
เท อย่างนี้
แต่พี่ว่าดูทรงแล้วคาโตะอาจจะอยากเต้นเพลงคนอื่นมากกว่า
จริงๆอยากเต้นเพลงของพี่ปุ๊กกี้ค่ะ
เออ
โตจองเพลงพี่นุกสุธิดาไว้แล้วตอนนี้
ใจบัวเหรอ
ใช่
สุดที่จะทนเจอคนอย่างเธอ
เออ
จบไม่อยากเจอเป็นการท้าบอล
ทำไมทำเสียงเหมือนด้วย
เฮ้ยถามจริงเตรียมพร้อมขนาดไหนแล้วเนี่ย
เป๊ะมาก
ก็คิดเอาแล้วกันว่าเลือกมาเพลงไหนก็ร้องเพลงนั้นได้
โอ้โห
เออ
เจ๋งตรงนี้แหละ
อ่ะคุณอ้อมรับบัตร4ใบนะคะ
อ่ะ ยินดีด้วยนะครับ
สวัสดีค่
ขอบคุณมาก
สวัสดีครับทางหลังไมค์นะครับได้แก่คุณเหมมีของก็รับบัตรไป4ใบด้วยกันนะครับยินดีด้วยนะครับ
ะ ชอบนามสกุลน่ะนามสกุลดีดี
มีของจริง
มีของ
มีของมีของมีของ
อย่าเข้าใกล้นะเขามีอาคม
แต่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วเป็นเหมิบัต
เออ
ถามความพร้อมของพวกเราดีกว่าเราเตรียมอะไรไปแบบเซอร์ไพรส์แฟนๆในวันนั้นบ้างคะ
<coughs> ก็เตรียมไปเยอะ
ครับ
เอาเป็นว่า
อืม
จริงๆ อยากเล่นตอนนี้แล้ว
นี่
นี
เพราะว่า
่
พร้อมมากและอุ
เออ
เออ
ฮะ
ชอบมาก
แล้วก็คือเพื่อนเพื่อนรุ่นเดียวกันอะเกณฑ์กันมาหมดเลย
ค่ะ เหรอ
เพราะว่าเพื่อนบอกว่าปกติไม่เคยอยากดูคอนเสิร์ตเลย เอ๊ะครั้งนี้ทำไมโทรมาหาเยอะจังอยากดูคอนเสิร์ตเปล่าไม่ได้อยากดูวงเรา
เห็นแรปเปอร์
จะไปดูพี่เต๋าไปดูอะไรอย่างเงี้ย
เออเออแหม
อืม
เออ
เขาก็อยากไปดูแล้วแหละ
คือรับรองนะว่าสนุกอย่างแน่นอน
เออ
ครับ
อืม
พื้นทรายมีผลต่อการเต้นไหมคะ
โอ
ก็อาจจะดูดแรงบ้างเนาะ
้
<laughs> เรามีเวทีให้เรามีเวทีให้
มีเวทีให้เวทีให้สบาย
อ่ะ
เออ
เจอแน่นอนนะครับ
ครับ
ค่ะ
30 เมษายนนี้นะฮะ
อืม
ณสนามเด็กเล่นริมหาด เขากะโหลกนะครับปราณบุรีนั่นเอง
ที่ปราณบุรีใช่แล้วใครอยากได้บัตรทำตามกติกาเดี๋ยวหลังจากพรุ่งนี้รอดูศิลปินทั้ง3ที่เป็น new gen ของเราเต้นนะคะว่าจะเต้นแรงขนาดไหนแล้วไปเจอกันที่งานนะคะ
ใช่
อืม
คนทางนั้นจาก Give My Project นะคะแล้วก็กลับมาอยู่กับคนทางนี้ทั้งสองคน <laughs> สำหรับแขกรับเชิญของเรานั่นคือแทนกับคาโตะ LIPTA นั่นเอ
ครับ
งวันนี้มาพร้อมกับการทำงานครั้งล่าสุดของ LIPTA กับเพลงไม่เป็นไร
อ่ะฮะ
ใช
อืม
แฟนๆว่าไง่บ้างเพราะเพลงนี้เพิ่งปล่อยมาได้3อาทิตย์เองเนาะ
ใช่ครับผม
แฟนๆนี่โหเชื่อไหมฮะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้กรี๊ดกันมากๆเลย
ครับ
โหคือชม
จริง
อืม
เพราะมากอะไรเงี้ยฮะ
ว่า
ชอบพระเอกนางเอก MV เฉยๆเราสองคนไม่เกี่ยวอะไรเลย
เห็นปะ <laughs> ขอบคุณมาก
แล้วเขาก็ดราม่ากันนะแบบร้องไห้น้ำตาท่วม
อืม
อืม
จอเลยนะ
อืม
เขา
ทำไมต้อง
คือสองคนเนี้ย
ค่ะ
ต้องขอบคุณอีกรอบหนึ่งเพราะเขาเล่นกันดีจริงๆและแบบ
จริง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 
อืม
ตอนที่เราไปดูคือเราก็ไปดูกันทั้งวันเลยฮะไปดูเขาเล่นอะไรเงี้ยแบบ
ครับ
อืม
คือพี่จอยเนี่ยสามารถบังคับได้เลยว่าให้มันเดินมาตรงนี้
อืม
กอดแล้วน้ำตาค่อยไหลข้างนี้อะไรอย่างเงี้ยคือพี่
สั่งได้
เออ
จอยเ
เลยเหรอ
โห
ขาสามารถทำอย่างนั้นได้จริงๆใช่
สั่งได้
เซียนเนาะ
โอ
สุดๆเลยฮะ
ตาม้สั่งจอยตามสั่งครับผมพี่จอย
ครับ
<laughs> โอ้โห
ไม่ใช่ทำอาหารตามสั่งนะแต่พี่จอยน่ารักมาก
หมดเลยหมดเลย
เออ
อืม
อ่าฮะ
เออเออเออ
เล่นได้หมดเลย
อืม
เออ
แล้วก็ <coughs> ตอนแรกผมอะลังเลมากว่าเอ๊ะเอาอเล็กธีรเดชมาเล่นกับพี่จอยเนี่ย
ค่ะ
อืม
จะดูหวานไปไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบเอ้ยมันจะขัดภาพไหมกับ
อ่า
MV ที่มันดูดราม่า
ค่ะ
อ่า
แทนบอกว่าไม่หรอก
อืม
คนเขาอยากเห็นมุมอะไรแปลกๆบ้าง
เอ
อ่
เอาช็อตที่แบบ
อ
เออลองดูแบบ
า
ช็อต
ไม่รักกันเลิกกันอย่างเงี้ยเออ
เออช็อตเลิก
อ่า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 
หวาน
กันช็อต
อ่า
ร้องไห้ใส่กันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจริงๆเขารักกัน
อืม
อืม
ป่ะ
ก็โอเคนะ
<laughs> อ่า ทำไมดูเสียงเงียบกันนะครับ
หรือเปล่าวะ
แฮ่
น่ารัก
เออน่า
น่ารัก
คือ
รัก
ให้พูดเลยก็พูดได้นะ
ค่ะ
ว่า
ครับ
คือ ก็เป็นแฟนกันนั่นแหละ
เอ้
คา
อ่
ย
โตะ
ใครเขา
เดี๋ยวเป็น
า
ใครเขายังไม่เคยบอก
ข่าว เขาเรียกคู่จิ้น
เขาเป็นคู่จิ้นกัน
หรอ
เขาชื่อ
โหคุณมาพูดงี้ได้ไง
เขาชื่อที
อ่ะเดี๋ยวผม
ที
ธี
เอา
ฮะ
รณีธีรณี
ธีร
มือปิด
ธี
ณี
ไมค์ก่อน
รณีธีรณีธี
เขาชื่อธีร
คือถ้า
รณีธีรณี
ณี
เป็นการแสดงก็เป็นการแสดงที่ดีมากนะ
ครับ
เพราะว่าสั่งคัดแล้วก็ยังเล่นกันต่อ
อืม ไม่อยากจะไปยุ่ง
เขาเรียกว่า keep character
เออเออ
อ่า
คนที่เขาเล่นละครมาเขาต้องเขาต้อง
นักใช่
อ่
หรอ
ใช่
keep character ให้อยู่
อ๋อเหมือนดาราฮอลลีวูดที่แบบ
า
ใช่ใช่
เล่นเป็น
คัดแล้วยังไม่หยุดร้องไห้
อะไรก็ต้อง
ใช่ใช่ใช่
อ่า
เหมือนเนี่ยกล้อง
ใช่
คือเล่นแล้วยังมีความคอนกันอยู่
คัดแล้ว คัดแล้วยังไม่หยุดเป็นแฟนกันเลยอ่ะ
อ่
เออใช่ใช่ keep character
เออ
า
ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะคัดกันไม่มีเนาะยังไม่เห็นเขาคัดกันเลยอ่ะ
character ยังอย่าง อินยังอินอยู่
แต่เขาแต่เขาไม่มีใครทวงคืนนะ
อ่า
<laughs>
ไอ
เรื่องนี้อินแล้วไม่หยุ
เดี๋ยวก่อน
ไม่มีเพจใช่ไหม
ยัง ไม่มีคนเขาทวงคืนกัน
อ๋อ
ปล่อยเขาทวงกันไป
โอเคกุบกิบแซวเล่นพอน่ารักน่ารัก
ครับผม
พอน่ารักพอน่ารักพอน่ารัก
มี น่ารักพอน่ารักเมื่อกี้คุณผู้ฟังที่โทรมาคุยเรื่องบัตรคอนเสิร์ต
อืม
ครับ
ถามมีอะไรอยากฝากบอกพี่แคร์พี่คัตโตะบอกอ๋อแฟนพี่เขาน่ารักนะ
อืม อ
อื
คะ
ครับผืม
สวยงามเหมาะสมเห็นไหมล่ะ
ม อื
ครับผม
น่ารักกุ๊กกิ๊บ
ม
ม
กุ๊กกิ๊บ
อืม
ดีมาก
เข้าหัวข้อเราบ้าง
วันนี้นะครับเราถามไว้ใน Facebook Fanpage COOLfahrenheit นะครับถ้าคุณกำลังจะเลิกกับแฟนและคุณสามารถได้พูดได้แค่หนึ่งประโยคสุดท้ายคุณอยากบอกอะไรกับคนนั้น3คำเท่านั้นนะ
ค่ะ อืม ใช่
เห็นมีดีๆเยอะเลยนะ
โหเมื่อกี้
ใช่
อืมเพียบ
พี่แนน บอกหลังไมค์เนี่ยมีดีๆเพียบเลยเอาผมเอาไปเขียนเพลง
เมื่อกี้ของคัตโตะคือโชคดีนะ
อ่า
ได้อีกหลายเพลงเลยเนี่ย
ใช่ของแทนคือดีๆนะ
อืมอืม
ครับ
นี่มีชื่อเพลงมาบานเลยค่ะ
ใช่
ใจนักเลง
ผมก็ชอบนี่เหมือนกัน
จะไม่ลืมคืนตังค์ด้วย
อืม คืนตังค์ด้วย
เออ
ระวงเล็บโว้ย
เออขอบคุณนะบางคนมาเป็นเสียงครางค่ะ
โอ
ฮือฮือ้ฮือ
อื ม
อืม
ของมิกล่ะ
บางคนมานะฮะขอกอดหน่อย
มีอันไหนเด็ดๆไหมฮะ
เออนี่ผมชอบ
ขอโอกาส
รักเหมือนเดิมนี
เออ่
อันนี้ก็ดูดีนะรักเหมือนเดิมเนี่ยเนาะ
มันใช่ไหมเนี่ยนี่มันใช่ไหม
เออ
ห่างสัก
อืม
ใช่ไหม
พัก
อืม
ไปดีเถอะ
เราโอเค
โอ้ยเราโอเคคำว่าเราโอเคมันหมายถึงเราไม่โอเคนะพี่ว่าเนาะ
โดนเยอะนะ จริงๆเนาะ
อืมอืมอืม
จริง
อืม
จริงจริงเพราะว่าตอนพูดมันไม่โอเคหรอก
เออ เหมือนคำว่าไม่เป็นไรของเราจริงๆแล้วมันเป็นไรไหมเอาจริง
อืม
เป็นสิพี่
เป็น
<laughs> เสียงเปลี่ยน
มันต้องเป็นนะมันต้องเป็นนะ
ต้องเป็นต้องเป็นต้องเป็น
เป็นถ้าจริงๆคนไม่เป็นไรจริงๆอ่ะเขาจะ
เออ
ไม่พูด
ตอบว่าอะไร
ตอบว่าอะไรวะตอบเขาไม่ตอบมา
เขาจะไม่ตอบว่าไม่เป็นไร
เขาตอบว่าไม่เป็นไรแน่นอน
เออ
คำนี้จะ
อืม
เขาจะไม่ใช่คำนี้เนาะ
ไม่ใช้คำนี้แน่นอน
จริง
ครับ
ในเชิงจิตวิทยาเนาะ
อืม
ก็จะแบบว่าฉันอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
เอออยากรู้ครับในมุมมองของทั้งคู่ฮะ
เฮ้ยโอเค
อืม
คำว่าไม่เป็นไรเนี่ยผู้พูดรู้สึกไหม ว่าแบบว่าเราไม่เป็นไรจริงๆหรือว่าตอน moment นั้นเราเป็นจริงๆอะ หรือแค่พูดเพื่อให้มันตัดให้มันผ่านไป
เป็น
เราว่า ตอนพูดอยู่เนี่ยเหมือนหาทางจบให้สวยโดยการที่ทั้ง บอกตัวเองคือบางทีไม่ได้บอกเขานะบอกตัวเอง
อืม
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 เหมือนปลอบตัวเองไงเหมือน
อ๋อ
อืม
คนเราอ่ะ
ปลอบใจตัวเอง
เหมือนพูดกับตัวเองว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกคือพูด
จริง
อืม
ไปเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ไหวอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
แต่บางทีคนเรามันไม่มีอะไรที่จะช่วยตัวเองตอนนั้นได้แล้วอ่ะ
อืม
อืมอืมอืม
ต้องพูดอย่างเงี้ยเพื่อให้กำลังใจตัวเอง
อ
อืมเฮ้ยไม่เป็นไรอะเดินหน้าต่ออะไรเงี้ย
ืมอืม
อืม
อืม
แต่จริงเราเป็น
เออ จริง
หนักเลย <laughs> เป็นหนักเลยแหละ
ผู้ชายกับผู้หญิงเวลาอกหักใครแซดกว่ากัน
ผมว่าผู้ชาย
ตายแล้วฉันเป็นหญิงเดียวด้วยฉันจะชนะไหมเนี่ย
ผมว่าผู้ชาย
ผมว่าคนละแบบ
จริงเหรอ
จริงเหรอจริงเหรอพี่แทน
ผู้ชายอาจจะแบบ
เออ
ว่าไง
อืม
ผู้ชายอาจจะ
ติ๊กต่างคืนนี้เราเลิกกันละ
หนัก อาจจะหนักหนักมากหนักแบบหนักสุดเลย
ค่ะ อืม
อ่า
แล้วอีกแป๊บหนึ่งก็ อาจจะโอเคขึ้นแต่ผู้หญิงอาจจะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ฟูมฟาย บางที
อืม
เจ็บทีละนิดนะครับ
ปีนึงยังไม่ลืมนะผู้หญิงอะ
ๆใช่ใช่จะยาว
อืม
แต่ผู้ชายจะตุ้ม
ผู้หญิงอาจจะยาวกว่า
ผู้หญิงจะยาวกว่าเหรอ
เดียว
ใช่
อืม
เรากลับคิดว่าผู้หญิงต่างกันนะ
จริงเหรอจริงๆเหรอ
เหรอ
แล้วว่า
งั้นผู้หญิงกับคุณผู้หญิงที่คุณเจอกับผู้หญิงที่ผมเจออาจจะไม่เหมือนกัน
ไอ้ยา
เฮ้ยย่า
ไอ้
หรือที่คุณเจออาจ
เจาะเข้าเรื่องส่วนตัวนะ
หรือที่คุณเจออาจจะไม่ใช่ผู้หญิงก็ได้
เฮ้ยจริงว่ะ
บางทีคุณเช็คผิดหรือเปล่า เช็คดีหรือเปล่ามันมืดนะบางทีมันมืด
เช็คเช็คแล้ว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  เช็คแล้ว
อันไหนคะตอบว่าไม่เหมือนกันเพราะอะไรคะ
อืม
ไม่เหมือนหรอกผมว่าบางทีผู้ชายเนี่ยเวลาแบบ เฮ้ยแบบ เฮฮาไงวันแรกเลิกกับแฟนอย่างที่บอก
อืม
เฮ้ยฉลองเว้ยแบบโทรไปเก่าเพื่อนแบบว่า
ร่าเริง อ่า อ่า
เฮ้ยเลิกแล้วเว้ยอย่างเงี้ย
เอ้ยไปดิเว้ยปาร์ตี
ไป้ปาร์ตี้มันก็จะแบบมีอะไรที่อยากทำเยอะ
ครับ
สมัยตอนที่ยังแบบ เขาเรียกอะไรตอนมีแฟนอยู่
อ่า
เราไม่ได้ทำ
มีอะไรอยากทำเยอะ
อ๋อ
แต่พอแบบว่า ผ่านไปแป๊บหนึ่งเฮ้ยเริ่มคิดได้ว่าเฮ้ยตอนอยู่คนเดียวมันก็เหงาเหมือนกันด้วยไอ้ความเฮฮามันเป็นความเฮฮาจอม
ค่ะ อืม
อืม
ปลอมไง
อืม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 
น
มันอี่ยู่เฮฮาได้ไม่นานอ่ะสุดท้าย
อืม
เออ
เฮ้ย มันไม่มีใครมาดูแลเราเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม จะกลับไปง้อก็ไม่ทันแล้วชีมีแฟนใหม่ไปแล้วเออพอช่วงที่เราล่าเริงเฮฮากับการแบบอิสระไง
เออไปซะแล้ว <laughs> ใช่
ชีก็ฟื้นตัวไง
แล้ว อืมแล้วอยากบอ
เออ
อืม
กว่า ผู้หญิงที่แบบว่า มีคนจีบเยอะๆอะ
อืม
ส่วนมากแล้วเวลาเขาเลิกไปเนี่ยอีกแป๊บหนึ่งเขาก็มีแฟนละ
อ๋
เออจริง
เพราะว่าแบบคนที่มีแฟนเขาจะมีแฟนอยู่
อ
คนเข้ามาหาตลอดเออเออ
เรื่อยๆอ่ะ
ค่ะ
เพราะเขามี
เออเออ
character ที่เหมาะกับการมีแฟนอ่ะ
ครับ
เฮ้ยมันมีคนที่เป็น character แบบนั้นด้วยเหรอ
มันก็มีอยู่
จริงดิ
ครับ อืม
หายากนะคนที่จะเลิกปุ๊บแล้วแบบอยู่ไปอีก3 ปีแล้วกลับมามีแล้วก็เลิกอีก3มัน
โสดโสด
อ่า
แปลก
อ๋อ
ส่วนมากคนมีก็จะมีอยู่เรื่อย
คือเหมือนถ้าใครเคยเปิดดวงมีแฟนไปแล้ว <laughs> มันก็จะมีได้เรื่อยๆนึกออกไหม
ๆมีโอกาสสูงกว่า
เออ
ไอ้คนไม่มีมันจะไม่มีอยู่อย่างนั้นแหละ
เออ
ถ้างั้นเนี่ยครูฟังที่โสดแล้วฟังเราอยู่เนี่ย
ครับ
ต้องลองเปิดดวงสักครั้ง
เปิดดวง
ใครก็ได้ลองคบดูก่อน
เปิดอีมี่ดู
เออเปิดอีมี่ดูลองมีแฟนสักครั้งหนึ่งไง
ไปจดกับกสทช.ก่อน
เออต่อให้คุณคบกัน2 อาทิตย์เลิกแต่คุณก็เคยมีแฟน
อ่า
อ่า
เฮ้ย
ต้องลองแก้อีมี่ดูก่อน
พอชะตาเปิดแล้วคุณอาจจะก็จะมีคนต่อไปเอง
แก้อีมี่มันแก้อีมี่มัน
พาไปเบิกเนตรเนาะ
อ่า
เออ
เออเหมือนแบบนี้นั้นเราดูแบบมีลี้ลับมาด้วยนะ
ลองดูลองดู
เฮ้ยมันเกี่ยวมันเกี่ยวพี่ว่ามันเกี่ยวมันเกี่ยว
เออ จริงๆนั่นน่ะดิครับ
แล้วมันเกี่ยวกับเพลงเราไหมเนี่ย
เกี่ยวเลย
ไม่จำเป็นแล้วตอนนี้เอาสนุกแล้ว
เออ อ่ะมีเพิ่มเติมวันนี้ส่งมาเยอะมากอ่ะ
อ่ะ
เราขอเวลาหนึ่งเพลงให้แทนกับคัตโตะเลือกได้ไหม
ได้ครับ
นะคะ
เดี๋ยวจัดเพลงนี้ให้ครับทำได้แค่ทำใจจากปลาทองนะฮะเพิ่มเติมมาได้ที่ Facebook Fanpage COOLfahrenheit ครับถ้าคนรักของคุณกำลังจะเดินจากไป1ประโยคสุดท้าย3คำคุณจะบอกอะไรกับเขาฮะ
แค่3 คำเท่านั้นนะ
ใช่
ใครมาเกินไม่ได้นะ
ไอ้ผมตอบเลย
ว่า
ขออีกครั้ง
ขออะไรอ่ะ
อะไรฮะ
ฮะ
อะไรฮะ
เริ่มใหม่อีกครั้ง
อ๋
อ๋อครับ
ขออีก
อ๋อ
อ
ที
โอ้
เออ
ย
อืม
เรื่องบางเรื่องที่อาจจะอยู่เหนือการควบคุมของเรานะคะสุดท้ายเราก็คงจะทำได้แค่ทำใจเหมือนกันกับเพลงใหม่ของ LIPTA ในวันนี้ที่มาคุยกับเรานะคะบางครั้งความรักเราก็สุดจะรั้งใช่ไหมเราก็ทำได้เพียงไม่
ก็จริง
ไม่เป็นไร
เป็นไร
ไม่เป็นไร
เออ
ดูเป็นดีเจดีเจอ่ะ
ดีเจหน่อย
<laughs>
เขินตัวเองอ่ะ
ก็เลยว่าวิธีการพูด
จริงๆดูแบบว่ากล่อมส่งเข้าเพลงมาก
วิธีการพูดวิธีเว้นวรรคเนี่ยโอ้โหเป็นดีเจมาก
พี่ดูแก่มากอ่ะจริงๆค่ะ
หลายครั้งนะคะที่ชีวิตของเราไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิด
ค่ะ
ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เชื่อว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ค่ำนี้ขอให้ทุกคนมีความสุข
เออ
เอ๊ะดีเจ
รู้สึก เจ๊ดูแก่อะโอเคเจ๊ไม่เล่นแนวนี้แล้วโอเคป่ะโอเคป่ะ
<laughs> นี่รู้สึกว่าจริงๆพอพูดเสร็จน่าจะเปิดเพลงพี่ตุ่นอธิดา
<laughs> โอ้ยโอ้ยจังหวะได้
จังหวะได้เลย
เอออ่ะเราให้ทั้งสองหนุ่มเลือกคนละหนึ่งข้อความที่โดนใจดีกว่า3คำ
เออ
เลือกมาแล้ว
สุดท้าย
คาโตเลิกไปแล้วคาโต
ค่ะ
นี่จากคนนี้ฮะคุณสมภาร
เลิกแล้วคาโตเลิก
ถามจริง
จริงเหรอ
สมภารจริงๆสมพันธ์หรือสมภารเนี่ย
สมพันธ์สมพันธ์
เออ ค่ะ
<coughs> อะโหสิ
อือ
อ๋อ
อื
หือ
ตกใจสองอันด้วยอ่ะ
ม
เออ
โหสิ
คือแบบว่า
ทำไม
เพราะอะไรครับเพราะอะไรฮะเหตุผลครับ
โดน
ถือว่าเป็นกรรมของกันและกัน <laughs> ที่เขาน่าจะคิดว่าเป็นกรรมของกันและกัน
เออเออเออ
เหมือนเห็นแฟนเก่าเป็นบริษัทได้แบบบริษัทอะเนาะ
อ่า
ค่ะ เอาโหสิ
ดูเขาแล้วเนาะ
แล้วต้องกรวดน้ำสตรอเบอรี่ให้หรือเปล่า
อ่า
ตายแล้ว
<laughs> แบบที่เป็นข่าว
ตายแล้วแบบเป็นข่าวเลยเนาะอันนี้แอบ
<laughs> เออ รุนแรงมาก
แทนชอบไหม
อืม
นะ
ไม่ดูเลยครับผม
เอาไม่ได้ดูเหรอแปลกจังเลยอ่ะคุณ
ยังไม่ดูเลยฮะ ยังไม่ดูเลย
เขากรวดน้ำสตรอเบอรี่
สายดารา
ฮะ
กรวดน้ำสตรอเบอรี่
ออกสื่อ
ทำไมอ่ะ
อืม
ใครใครอ่ะใคร
อโหสิกรรม
ไว้เดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยว
ยังไม่ดูเดี๋ยวค่อยเล่า
เดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเล่า
ค่อยเล่า
เดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวค่อยเล่าหลังไม่เดี๋ยวหลังไม่
เดี๋ยวหลังไม่เดี๋ยวหลังไม่ <laughs> เอออ่ะน้องแทน
คุณแทนเลือกมา
โอเคของผมเลือกคำว่าไปส่งไหม
ค่ะ
อ๋อมีนัยยะแอบแฝง
อีกแล้วเนอะสไตล์เขาอะ
ผมชอบ
ตลอดฮะ
อันนี้สายอินคา ชอบเคลียร์กันบนรถ แทนอินคา
<laughs> ดีดีไม่เกียร์ที่จอดรถ
ผมชอบรู้สึกว่าแบบ
เออ
เออคนเราเลิกกันเรียกว่าความหวังดีความอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจริง
ยังมีให้กันอยู่
มันไม่ได้เป็นจะต้องเกลียดกันแหละเออ
อ
เออ
คนเราก็แค่เปลี่ยนสถานะก็
ืม
อย่างนี้ก็เป็นปล่อยกู้ไหมอะไรก็ยังได้อยู่
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่อันนี้คือ
ใช่ไหม
เออ
ไปส่งไหมแบบเอ้ย
ไปส่งไหม
ไป
ดู
ครับ
ส่งไหม
ดูแสนดีนะแทนเขาดูแบบ
อืม
อ
เป็นห่วงเป็นใยเนาะเออเป็นผู้ชาย
อบอุ่นอบอุ่น
ใช่เขาต้องพยายาม
ืม
อบอุ่น
แสดงด้านที่ตรงข้ามกับจิตใจเบื้องลึกที่
เมา
ดิบเถื่อนอยู่ข้างใน
เมา จากที่เขาตอบส่วนตัวไง
อืม อืมใช่
ดีๆนะก็ยัง
เออ
ใช่
เป็น
ดีๆ
ใช่
ห่วง
นะ
ใช่ใช่
ไปส่งไหม
เออใช
ไปส่งไหม
เห็นไห่ม
ครับ
ดีครับเป็น
อืม
แสน
คนดี
ครับ
ดีแสน
น่ารัก
ครับ
ดีเออ
<laughs> ผมอยากให้เห็นหน้าตาพี่คาโตะเมื่อกี้มาก
ครับ
ถ้ากล้องจับมาเห็นนะ
เป็นผู้ชายอบอุ่นมากเลยอ่ะ
ไม่แต่พี่เชื่อมะอย่างคัตโตะเป็นอย่างเงี้ยบุคลิกแบบเนี้ยตัวจริงต้องเปราะบาง
ครับพอแล้วครับพอแล้วครับ อืม โอ้
แฟรกไจแปะไว้
เออ
เออ
ตรงนี้ก่อนขึ้นเครื่องบิน
<laughs> เปราะบาง
เออเปราะบาง
ก่อนขึ้นเครื่องบินแปะอย่างนี้ประจำเป็นลูกแก้วลาว
เขาเป็นคนแบบว่าแบบ sensitive เนี่ยเขาคิดเขา
อื
ใช่ใช่
กลั่นกรองใช่ไหมใช่ไหม
ม
ใช่ไม่ใช่ก็ต้องใช่ล่ะ
ไม่เหมือนแทนหรอก แทนอะ แบบเรื่องไงดูบึกบึนมาจากกองทัพบกอะ
อืม
คนนี้เขาดูเป็นคนลึกซึ้ง
อื
แล้วฉันมา
อืม
ม
ทำนายเขาทำไมเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับงานเนี่ย
เหมือนแม่หมอสักอย่างหนึ่งอ่ะ
หมอแนนหมอแนนแม่หมอแนน
เอออ่านไม่ถูกหรอกอ่านไม่ถูกหรอก
เออ
อืม
อ่ะช่วงสุดท้ายแล้วให้สองหนุ่มฝากดีกว่าค่ะสำหรับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของ
ครับ
LIPTA
ก็อยากจะฝากให้กับแฟนๆทุกคน
ครับผม
เกลียดเสียงอ่ะ
LIPTA กลับมาแล้วนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ครั้งนี้เป็นความตั้งใจอย่างมากสำหรับเพลงไม่เป็นไร
ครับ
อืม
Featuring Your Boy TJ
อื
Yeah.
ม
ซึ่งเป็นเพลงที่พวกเราตั้งใจทำกันมากๆ แล้วก็ครั้งนี้ มีคุณอเล็กซ์ ธีรเดช ร่วมกับคุณจอยริลานีมาร่วมแสดง
อืม
MV นี้กันก็ชมได้แล้ว แล้วก็ขอเพลง ได้ทางที่นี่เลยนะคะ
ครับ
ก็รับรองว่าเป็นเพลงที่ถูกใจทุกคนแน่นอนสำหรับ
ค่ะ
ค่ำวันนี้จากการที่คุณเสร็จจากการทำงาน แล้วก็เมื่อยล้าจากการขับรถ
<laughs> ใช่เลยอ่ะ
ส่งกันไปสำหรับคืนนี้ให้นอนฝันดี ท่องนะโมพุทโธ3จบก่อนนอนด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
ครับ
ฝากคอนเสิร์ตดีกว่า
เอ
พี่แทนครับ
นี่
อ
110 นาทีนะครับ
เออ
ค่ะ
อ่า
อยากให้ไปดูกันเยอะๆเพราะว่าอย่างที่บอก ไม่ได้ยากเลยเอ้ยมันเขาเรียกไม่ใช่ไม่ยากไม่ได้ง่ายเลยที่จะสามารถรวมเขาเรียกว่าศิลปินได้เยอะขนาดนี้แล้วก็
ครับ
อืม
แรปเตอร์อย่างเงี้ยพี่ลิปออยอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืมพี่เต๋า
พี่เต๋าอย่างเงี้ยฮะ มันยากมากนะครับก็อยากให้
อืม
ครับผม
มาดูกันเยอะๆครับผมอืม
ใช่ รวมถึง Teen Idol New Gen อย่าง LIPTA
ใช่
ใช
Tattoo Color และ
่
Mine นะคะจี๊ดๆทั้งนั้นเลยเจอกัน
ครับ ใช่
อืม
30 เมษา
อืม
พูดเลย
แน่นอน
อืม
ว่าเราพร้อมแล้วคุณพร้อมหรือยัง
เออย่
นี่
เออ
า
ต้องพร้อมนะครับ
ไขข้อต้องพร้อมนะ
ครับ
ใช่เพราะว่าแฟนเพลงยุคเดียวกับเราเนี่ยตอนนี้ก็จะคือจะต้องเข้ายุคแบบ คลีนแล้วก็เล่นเวทแล้ว
จริง
จริงๆ ต้องเป็นยุคที่ตรวจสุขภาพปีละครั้งไม่พอ
เออ
มันต้องมากกว่านั้นแล้ว
6 เดือนครั้ง
มันต้องมากกว่านั้นแล้วจริงๆนะคะ แล้วถ้าพี่อยากดาวน์โหลดเพลงนี้ล่ะ
โอ้ยได้ทุก
เออ
จำรหัสได้ไหมมีไหม
ผมว่าไม่มีรหัสแล้วครับเดี๋ยวนี้ iTunes นะครับหรือว่าถ้าง่ายๆนะครับ
iTunes ยังได้ไหม อ่า
YouTube หรือว่าเนี่ยขอเพลงที่ครูก็ได้
ค่ะ
search
อยากจะ
ได้
ชื่อเพลงไปเลย
บอกว่าเรื่องใช้เงินมันไม่ยากหรอก
ใช่
search Google ก็ได้
ค่ะ
ใช
อืม
แต่เรื่องหาเงินเนี่ยจำเป็น
่
<laughs>
เออวันนี้พวกเขาก็สร้างสรรค์ผลงานเพลงเอ๊ะสร้างสรรค์
อืม
สร้างสรรค์ผลงาน
ขอบคุณมากครับคำ
นิกทำไมวันนี้พี่แบบ
ผมอยากจะไปกับพี่ด้วยเหมือนกันแต่ยุคนั้นผมยังไม่เกิด
พี่ดูแบบรีวายมากวันนี้เออแบบว่าแบบเหมือนกับว่าเขาอุตส่าห์แบบทำงานเอง
รีวายรีวายมาก เออ
ผลิตงานเพลงดีๆออกมา
ผลิต
ใช่เพราะว่าวันนั้นก็แบบแต่งหน้าให้กับนักแสดงกันเองด้วยวันนั้น
ใช่ใช่
ทำเองทุกอย่างอ่ะ
ใช่แล้วก็ทำไข่ข้าวตอนเที่ยงก็ทำ
ใช่ ใช่
ตาย
ครับ
อืม
แล้ว
ลำบากมากเช่าสถานที่นัดเองหมดเลยคนเนี้ย
อืม
โอ้โหตาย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 
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ใช่ร้อนเงิน
ตายตายนี่พูดจริง
ถ้าวางบิน
มาก
ปะเนี่ย
ได้นี่ครบอันนั้นเนี่ย
ร้อนเงินมากช่วงนี้
เออนี่พูดจริงปะเนี่ย
ทำเองเกือบหมดเลยจริง
นี่ไงเราชอบตรงนี้แหละเพราะอะไร
ครับ
อืม
รู้ป่ะเพราะเขาจะได้มี inner
ใช
เออ
ในทุก่ๆขั้นตอนแล้วก็เป็นตัวตนเขามากที่สุดหวังว่าแฟนๆ
ครับ
LIPTA จะชอบเพลงนี้ไม่
ๆครับ
ใช่ฮะ
เป็นไรนั่นเอง
ก็ติดตามมาได้ครับซิงเกิลหน้านะครับจะปล่อยมาเมื่อไหร่มี plan แล้วหรือยังครับ
มีแล้วครับเป็นช่วงกลางปีช่วงกลางปีจะมีเพลงสนุกสนานออกมาหนึ่งเพลง
นี่ ว่า
อื
Yeah
ม
รับรองว่าเต้นยับ
อ้
นี่
นี่ต้องติดตามต้องติดตามนะฮะ
อ
วันนี้ขอบคุณทั้งแพรและคาโตะเดี๋ยวเจอกัน 30 เมษายนนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมาก
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
เลยครับขอบคุณมาก
ครับขอบคุณคร
ผมขอบคุณมากครับ
ครับผมมากครับสวัสัดี
บ
เมื่อรักมาถึงวันที่ต้องลา เมื่อรักมาถึงวันที่ต้องจากฉันเองไม่เคยคิดว่าชีวิตต้องเจ็บอย่างนี้เมื่อเราต่างก็ทำดีที่สุด แต่ถึงเวลาที่คงต้องหยุดรั้งเธอเอาไว้เพราะเธอเลือกจะจากไป เคยรักกันมา